สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปหา ภูผา ซึ่งภูผาปิดเทอมแล้วไปอยู่บ้านยายราชบุรีมา2 อาทิตย์แล้ว ปกติก็จะนอนด้วยกันเนี่ยแหละครับ นอนด้วยกันทุกวันแต่ตอนนี้แยก เนื่องจากปิดเทอม อยากกลับบ้านแล้วโทรมาหาพ่อบอกอยากกลับบ้านแล้ว ทีนี้ก็เลยมีข้อตกลงกันว่า ถ้าพ่อมานอนกับผม2 คืน ผมจะไม่กลับบ้าน แต่ถ้าพ่อมานอนกับผมคืนเดียวผมจะกลับบ้านแล้ว ผมไม่อยากอยู่กับพี่แล้ว วันนี้ก็เลยต้องลางานมา แล้วก็ กำลังจะ ไปหา วันนี้วันศุกร์ก็จะนอน2 คืนคืนวันศุกร์กับคืนวันเสาร์ลางานครึ่งวันนะครับ ระหว่างทางก็แวะซื้อ เบอร์เกอร์คิงให้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เวลาเจอพ่อ ซึ่งไม่ได้อยู่ด้วยกัน2 อาทิตย์แล้วจะเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่นครปฐมอีกประมาณสัก20 นาทีก็คงจะถึงบ้านยายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน
ไม่รู้ว่ามามันดูวิ่งแก๊ง ทุกวันมันไม่ยอมอยู่บ้านหรอกวันนี้มันคอย
อ๋อ อันนี้เตรียมเล่นน้ำทุกวัน
วันนี้ยังไม่ได้เล่นแดดร้อนไม่ให้เล่นไง พี่ไม่อยู่วันนี้เขาเอาไปไว้บ้านโน้น
เอ๊
โตไป
<laughs> เป็นไงครับ
นุก
สนุกเหรอ สวัสดีครับพ่อยังอ่ะ
การ์ตูนทั้งวัน
สวัสดีฮะ ฮะ
การ์ตูนทั้งวันเข้ามาร่มนี่แดดร้อน
แล้วทำอะไรอยู่อ่ะเนี่ย
ดูตูนยังไม่ได้ปิดตูนเลย
อาบน้ำยัง
เอา
อ่ะฮะ
อาบแล้ว
กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้า
นั่น
เอ้
แล้วเมื่อวันนะยายผัดข้าวผัดไปให้ใครกิน
ย
โอม
นั่นน่ะแล้วก็ว่าไม่ได้กินตั้งแต่เช้า
ดูการ์ตูนกับใครครับ
คนเดียวฮะ
ดูคนเดียว โอ้ย
เนี่ยว่าจะไปซื้อปลาทู
แล้วมันกับยายวาอยู่ตรงนี้ฮะ
ให้ จะกินข้าวอะไรกินขนมทั้งวัน